ปฏิวัติรู้สึกว่า เสี่ยวเพลิงฟ้าเหี้ยมจนหน้าสยองพองขน นึกว่า หมอจะใจเย็น หลอกล่อซักไสเอาความจริงให้ได้ ไพล่บังคับให้มันเป็นลิง ส่องปังอย่างไม่มีพิธีรีตรองเสียดื้อๆ เป็นยังไง ยืนงงเชียว เสือเพลิงฝาถามยิ้มยิ้ม เสียดายไม่ได้ฆ่ามันด้วยมือของตัวเองหรือ เปล่า นึกว่าคุณพลุจะซักเอาความจริงเสียก่อน กว่าจะได้คนของพวกมันไม่ใช่ง่ายๆ เก็บมันเสียแล้วเราจะได้ใครที่ไหนถามเอาที่อยู่ของดวงเมืองกระใบแดง เขาตอบ คุณถามจนปากฉีก มันไม่บอกให้โง่หรอก คุณเชื่อไหม ที่มันพูดนะโกหกทั้งนั้น ผมรู้กำพืชมันดี ขอให้เชื่อผมสิ ขืนเอามันไหมแทนที่จะให้ประโยชน์ ตัวคุณนั่นแหละจะโดนไอ้ดวงเมืองมันฆ่า อย่างนั้นเชียว เขาหลุดคำพูดออกไปตื่นๆ เมื่อก่อนไอ้หมอนี่มันอยู่กับผม พอมันจะเปลี่ยนร่างใหม่ คุณเอ๋ย มันพาศัตรูมาถล่มผมหวิดจอด ผมจะยิงถิงตั้งแต่เห็นหน้ามันครั้งแรกแล้ว อุตส่าห์ระงับใจ นึกว่ามันจะให้ประโยชน์อะไรคุณมั่ง กลับตอบเล่นหลินเสียอย่างนั้นอีก เอาไว้ทำปลาแดกอะไร ผมนึกว่ามันจะรักตัวกลัวตายมั่ง ไม่ใช่อะไรหรอก อย่าหวัง สันดานโจร คุณสอมมันแทบกระอักเลือดเห็นเห็น แล้วมันรับเสียเมื่อไหร่ล่ะ อย่างเรื่องไอ้แพะภูพานอะไรนั่นมันตายเสียเมื่อไหร่เล่า ผมเห็นมันวิ่งนำหน้าไปขึ้นรถ สั่งให้ขับหนี ทิ้งมันหมายแท้ๆ ไอ้ลุนช่วยมันปิด แล้วคุณจะเอาอะไรกับมัน เป็นอย่างนั้นไปหรือ คุณเชื่อไหมอย่าง คนพวกนี้ไม่ยอมขายพวกมันง่ายๆหรอก จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน จ้างมันก็ไม่รับ แล้วเราจะทำยังไงต่อไป รถไม่มีแล้ว เดินต่อไปอีก จากที่นี่ราวๆ4 กิโลจะถึงไร่ไอ้โง่น ที่นั่นไอ้โง่นอาจจะอยู่ด้วยกัน บางทีอาจจะพบไอ้งายไอ้แรงอีก อย่างที่เราคุยกัน เราจะได้ทั้งเพื่อนอาวุธ พาหนะ และเสบียงอาหาร อย่างนั้นก็ไป เดินไหวไหมล่ะ ไหวสิ คุณไหวผมก็ไหว ได้ข่าวว่าคนกรุงเทพขี้แบะ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ขี้แบะเป็นยังไง คุณอยู่อีสานไปเดี๋ยวก็รู้หรอก ไม่อดทนใช่ไหม ทำนองนั้นแหละ บอกไม่ค่อยถูก อย่างเขาว่าเจ้ายาสิองหลายเด้อ เห็ดประเสอคือกระด้งฟัดเขา คุณลองแปลเป็นภาษากลางสิ ไม่เข้าท่าหรอก อย่าโสตาย เสริมขึ้นสัมหิ คำเฉพาะท้องถิ่นงั้นสิ คักโพด ปฏิวัติมองหน้าคนพูด แล้วบอกว่า ไอ้อย่างนี้พอจะเข้าใจ เหมือนแจ้งจางปาง ฟังไม่ยาก แต่ขี้แบะเพิ่งจะได้ยิน เดินพลางคุยกันพลาง ประมาณ2 กิโลเมตร จีบช่วงยาวคันหนึ่งวิ่งสวนออกมา จึงหยุดมอง หมายจะขอความช่วยเหลือ พอดีรถจอด และคนขับ ยื่นหน้าออกมาถาม พี่พลุจะไปไหน เดินตากแดดหัวแดงเชียว อ๋อ โง่เหรอ ว่าจะไปหาสิ รถโดนยิงระเบิดไฟไหม้ โน่นไง ควันไฟยังลามป่าลอยเป็นม่านสีดำคลุมทางอยู่นั่น อย่างนั้นแหละครับ นึกว่าใครเผาไร่ ได้ยินระเบิดหลายตูมเหมือนกัน ก็คิดว่าเจ้าพ่อภูพานสอมือเล่นอย่างเคยซะอีก พี่พลุขึ้นรถเถอะ ไปหาที่เย็นๆคุยกันดีไหม หรือพี่พลุมีธุระหลอน ไม่หลอนอะไรเท่าไหร่หรอก ไปคุยกันที่ไหนยังได้ เสือเพลิงฝาหันมาพยักหน้ากับปฏิวัติ ชวนไปนั่งในตอนหลัง แต่คนที่นั่งคู่มาในตอนหน้า หลองเฉือเชิญขึ้นทันควัน พี่พลุเชิญมานั่งในตอนหน้าดีกว่า เชิญเพื่อนของพี่พลุด้วย ผมจะไปนั่งท้ายรถเอง เออเว้ย นึกว่าใครใส่แว่นตาดำโก้ โหนั่นเอง ตามสบายเถอะ ข้านั่งท้ายดีกว่า เอา ไปได้เลยโง่นเหมย จีบวิ่งช้าๆแล้วค่อยๆทวีความเร็วขึ้น เร็วขึ้น ผ่านตรงที่เกิดการต่อสู้กัน แล้วเลี้ยวเข้าไปจอดในเขตไร่ของไอ้โหน เจ้าของไร่เชื้อเชิญเสือเพลิงฝากับสหายเข้าไปในทับกระท่อม ต้อนรับขับสู้กุลีกุจอ เพลิงฝาแนะนำให้สหายชาวไร่รู้จักปฏิวัติ ในฉับพลันนั่นเอง เขาสังเกตเห็นความผิดปกติ ไอ้โง่นกับไอ้โหนมีอาการสะดุ้ง และมองสบตากันอย่างมีเลศใน ทำให้เสือเพลิงฝาต้องคิดหนัก ไม่ผีผลาม เอ่ยปากขอความช่วยเหลือตามที่ตั้งใจไว้ ไพร่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน ให้ทั้งสองคนฟัง แล้วจบลงด้วยการตั้งคำถาม เองสองคนคิดว่าเป็นการกระทำของใคร ไอ้โง่นกับไอ้โหนทำเป็นมองหน้ากัน และถามกันไปมา เป็นการกระทำของใคร เฮ้ใครดักเล่นงานพี่พลุ แล้วไม่มีใครให้คำตอบได้ เพลิงฝาเริ่มคิด บนเส้นทางสายนี้ ชาวบ้านจะเป็นคนของคนอื่นน่ะยาก นอกจากจะเป็นคนของเจ้าพ่อคนเดียวเท่านั้น ใครล่ะคือเจ้าพ่อภูพาน รู้สึกจะหาคำตอบได้ไม่ยาก แต่เสือเพลิงฝาไม่อยากจะตอบเองเพียงลำพังในใจ จึงถามใหม่ว่า ใครนะเจ้าพ่อภูพานเฮ้โง่น อีกครั้งหนึ่งที่ไอ้โง่นกับไอ้โหนมองสบตากันเหมือนจะหาลือ ว่าเฮ้ยจะตอบว่ายังไงดีวะ เอ๊ะ เอ็งสองคนนี้เป็นไงตอบยากตอบซา มันยากนักก็ไม่ต้องตอบหรอกเว้ย ไม่ใช่ตอบยากหรอกพี่พลุ แต่เราไม่รู้จริงๆได้ยินแต่ชาวบ้านเขาว่า นั่นสิเอ็งสองคนกลัวอะไร ผิดตาข้ามากเสียแล้วโว้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่พลุ เรื่องกลัวใครนั่นไม่มี แต่เกรงอยู่อย่างเดียว พูดไปแล้วผลหลายจะตามมา หาว่าเอาความลับไปไขในที่แจ้ง ไอ้โง่น พูดละล่ำละลัก เอาละ ข้าพอจะเข้าใจแล้ว อย่าเพิ่งสรุปพี่พลุอย่าเพิ่งสรุป ฟังผมพูดให้จบก่อนสิ เรื่องเจ้าพ่อภูพานนะเราเรียกกันเอง เจ้าตัวเขาไม่รู้ตัวหรอก ไอ้โง่นโบกมือ แล้วยกมือไหว้ขออภัย แล้วยังไง เสือเพลิงฝาถามเสียงกระหึ่ม นั่นสิข้าอยากรู้ ใครคือเจ้าพ่อภูพาน บอกพี่พลุให้รู้คงไม่เป็นอะไรนา ไอ้โง่นหันไปถามไอ้โหน น่าจะเป็นอย่างนั้น ไอ้โหนตอบอย่างมีชั้นเชิง เอาให้แน่ๆอย่าให้กลายเป็นว่าข้าทะลึ่งคนเดียว บอกเสียเถอะโง่นยังไงยังไงไม่เป็นความลับหรอก ไอ้โหนบอกเพื่อนของมัน ท่าทางไม่แยแสกับเพลิงฝาเท่าใดนัก วางมาดเขื่องนิดๆแอกหน่อยๆ หน้ามันไส้และหน้าเหยียบที่สุด จนเสือเพลิงฝาอดโพล่งออกไปว่า อยากนักก็จะบอกเลยว่าโง่นข้าขี้เกียจฟังแล้วล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นพี่พลุ ผมสองคนอยู่ในเส้นทางของเขา เราไม่มีที่พึ่ง จึงต้องพึ่งเจ้าพ่อภูพาน นั่นสิ ใครล่ะไอ้เจ้าพ่อที่เองว่า เสือเพลิงฝาถามเสียงกล้าว ดวงตาบ้าวาม เจ้าพ่อดวงเมือง ไอ้โง่นโพล่งออกมาเสียงเกลียมๆ เรายังไม่อยากตายและต้องทำมาหากินในทางทำไร่อยู่ จำเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่เราไม่เคยศรัทธาเลย งั้นข้าพลัดเข้ามาในดงเสือเสร็จแล้วสิ ไม่ถึงกับอย่างนั้นหรอกพี่พลุ เพียงแต่ว่าต่อแต่นี้ไป พี่พลุอย่ามายุ่งกับเราอีกเลย เราจะเดือดร้อน ไม่แต่ขายอะไรไม่ได้เท่านั้น เราอาจจะต้องทิ้งไร่ทิ้งกระท่อมหนีไป ถ้าไม่อยากตาย ไอ้โง่น แจกแจงความจำเป็น แล้วไอ้โหนเสริมอีกว่า เรานอนหลับอยู่ดีๆอาจจะตกใจตื่นเพราะไฟไหม้บ้าน อย่าไล่ของเราถูกหรือแหลกลานปานกันกับโคลงช้างยกมาย่ำเมื่อ2 วันมานี้เราได้รับคำเตือนว่า ถ้าใครให้ความช่วยเหลือ หรือให้ที่พักพิงแก่เสือเพลิงฝากับเพื่อนคนที่ชื่อปฏิวัติ จะไม่ได้รับอภัยเลย อ๋ออย่างนั้นหรือ ข้าเพิ่งรู้ เดี๋ยวนี้พรรคพวกของข้า พากันเอาตัวรอดหมดแล้ว เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้น ทางด้านหน้าของไร่ ไอ้โง่นถลันออกมาจากกระท่อมไปดู แล้วรีบผลุบเข้ากระท่อมมาบอกอย่างหลอนลน พี่พลุ ตำรวจมา คงจะเป็นผู้กองประโคม ปฏิวัติเราไปกันเถอะ เสือเพลิงฝาพยักหน้า บอกกับสหายร่วมเป็นร่วมตาย ก้าวพรวดไปที่ประตูกระท่อม หันมาพูดกับเจ้าของกระท่อมเหมือนฝากอาฆาต วันหลังข้าจะมาเยี่ยมอีก บอกเจ้าพ่อของเองทั้งสองคนด้วยนะเฮ้ย ต่อไปนี้กูจะเสริงให้สำคัญ และอย่างรวดเร็วปานสายฝ่าแลบ ปืนถูกมือแกล่งกระชากออกจากซอง พ่นกระสุนใส่อกไอ้โง่นกับไอ้โหนคนละนัด ร่างของไอ้โหน หงายท้องตกจากเก้าอี้ และไอ้โง่น ผงะหงายท้องล้มทั้งยืน เร็ว ออกไปทางด้านหลัง เสือเพลิงฟ้าเผ่นพรวดออกจากกระท่อม พร้อมกระลองบอกปฏิวัติ ซึ่งตกตะลึงต่อการกระทำอันเหี้ยมห้าวอย่างไม่คาดฝัน เฮ้ย ใครยิงอะไรในกระท่อมไร่นั้นนะเร็ว เสียงตะโกนก้องเร่งฝีเท้าของปฏิวัติให้วิ่งเร็วขึ้น ไล่หลังเสือเพลิงฝาไปติดๆไม่กี่อึดใจก็เข้าไปอยู่ในป่าทึบ พอจะซ่อนร่างให้พ้นจากสายตาของใครๆได้ ฆ่าเขาทำไม ปฏิวัติถามเสียงหอบๆเอาไว้ให้มันพูดทำไม สู้พูดเสียคนเดียวไม่ดีกว่าหรือ เสือเพลิงฝาตอบหน้าตาเฉย เหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เขาเป็นเพื่อนคุณพลุไม่ใช่หรือ เมื่อก่อนอาจจะใช่ แต่วันนี้ไม่ใช่แน่ มันพูดเยาะพูดเย้ย ไม่เห็นหรือ ลองไม่เก็บมันสิ ป่านนี้ตำรวจตามมาลากคอเราไปเรียบร้อยแล้ว ใจหาย คุยกันอยู่แมบๆตายเสียแล้ว มันประเมินหนามใจผมผิด คิดว่าจะต้องคุกเข่ายอมจำนนมันแน่ เพราะเราไม่มีรถจะกลับ ผมตั้งใจจะเอารถมันด้วยซ้ำ เสียท่าตำรวจมาเสียก่อน มันรู้จักคุณดี ไม่น่าแสดงกิริยาอย่างนั้นกับคุณนะ มันได้ประโยชน์และมันคิดว่าตำรวจจะมาผมจะไม่กล้า มันไล่เราหนีชัดๆคนอย่างนี้เอาไว้ได้หรือ มันจะเป็นหอกทิ่มตำเราภายหลัง อย่างไอ้งายกับไอ้แรง สงสัยจะเป็นอย่างนี้อีกลาย ถ้าเป็น ไม่ต้องห่วงเท่งถึงแน่ ไม่ปล่อยให้มันงาบๆไม่หยุดปากหรอก ผมโดนมาแล้ว เจอแบบนี้มาสองหน ไม่อยากจะทำมัน แต่มันทำผมแทบเอาชีวิตไม่รอด แล้วนี่ เราจะทำยังไงต่อไป เห็นจะต้องเดินจนกว่าจะพบรถที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราจะเดินทางต่อไปหรือจะกลับ ต้องหารถเสียก่อน เดินเห็นจะไม่ไหวหรอก ผมน่ะไม่เท่าไหร่ คุณสี่จะแย่ เดินแค่นี้แค่นี้ยังเหนื่อยหอบ เดินเดินไป อาจจะชินก็ได้นะ ยาก เท้าของคุณจะแตกและบวมจนเดินไม่ไหว ไม่เชื่อก็ลองดูได้ วันนี้เดินข้ามเขาสักสองลูก ไปพักที่ฝั่งห้วยอุ่นสักคืนค่อยคิดกันใหม่ เราจะใช้รถหรือหมาดี จะหาหมาที่ไหน พอจะหาได้อยู่หรอกแค่หมาสองตัว ผมกลัวมันจะเป็นอย่างไอ้สองคนนี้อีก เป็นพรรคพวกของดวงเมืองทั้งนั้น แล้วคุณจะทำยังไง ไม่ต้องฆ่าคนเป็นเบื่อต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้นหรือ คุณรู้สึกจะไม่เห็นด้วยที่ผมยิงไอ้สองคนนี้ เสือเพลิงฟ้ากล่าวเสียงต่ำเนิบ รอยยิ้มพิกลเหยียดขึ้นที่มุมปาก ดวงตาที่จ้องหน้าปฏิวัติลีหยี คล้ายจะเย้ยหยันอะไรสักอย่าง ผมไม่ใช่ไม่เห็นด้วย ผมรู้สึกว่าเราลงโทษเขาเร็วไปหน่อย เราน่าจะให้โอกาสเขากลับตัวกลับใจเสียใหม่ บอกเขาถ้าเขาขืนร่วมมือกับคนหลาย ผลหลายจะตกแก่เขาไม่เร็วก็ช้า ถ้าเขาไม่เชื่อค่อยว่ากันอีกครั้ง ถ้าทำอย่างคุณว่าเท่ากับยื่นมีดให้มันเชือดคอไก่ ผมสังวรในเรื่องนี้ ผมต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมให้เกิดความรู้สึกว่า ใครก็ตามร่วมมือกระโจรปล้นชาติสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนร่วมชาติ ควรจะได้รับการลงโทษในฉับพลันทันที แม้มันจะออกป่าเถื่อนไปหน่อย แต่ผมว่ามันสาสมหรือสะใจ คนที่คิดจะทำยั่งไอ้สองคนนี่จะได้ชะงัก ไอ้โจรปล้นชาติจะได้ไม่วานไม่โปรยความชั่วร้ายออกไปอย่างกว้างขวางต่อไปอีก เสือเพลิงฝาพูดอย่างหนักแน่นและจริงจัง ปฏิวัติงง เสือเพลิงฝาเป็นโจรชนิดไหน ความคิดชนิดนี้เกิดขึ้นจากอะไร คุณปฏิวัติ เสือเพลิงฝาพูดลากก้าม ผมคิดถูกและทำถูกแล้ว ผมจะทำอย่างนี้อีกทีกับทุกคนที่ทำลายป่า ลักวัวควาย เลี้ยงอันธพาล ไม่เฉพาะแต่ที่ภูพานหนีเท่านั้น ผมจะทำกับทุกท้องที่ที่ป่าของชาติถูกทำลาย ในเขตคำชะอี เขตกุชินาลาย สมเด็จ หนองฟอก เลิงนกทา ปลาปาก และอื่นๆ ที่ไอ้โจรปล้นชาติมันร่วมมือกับพวกโจรโกงชาติในเขตดงมูล ป่าแม่เพชร และอีกหลายดงที่มีคนอัปรีชนิดนี้ ตกลงถ้าเราจะใช้กฎหมายป่าทำลายคนชั่ว ผมเอาด้วย บุญโฮมโดนมาแล้ว คำศรีโดนมาแล้ว คนของมาลีทิพย์โดนมาแล้ว เราสองคนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว ถ้าคุณไม่เอาด้วย ผมกับคุณเห็นจะแยกทางกันตรงนี้เอง ไม่ใช่ผมยักท่า แต่ผมพูดด้วยความจริงใจ ผมจะไม่ปราณีคนเอารัดเอาเปรียบชาติและประชาชนทุกกรณี จะว่าป่าเถื่อนก็ป่าเถื่อน จะว่าไม่เคารพคือไม่เคารพแปรของบ้านเมือง ผมก็ยอมรับ ในเมื่อคือแปรของบ้านเมืองมันผุพัง ในเมื่อมือของกฎหมายเป็นมือกุดมือขี้ทูด ผมต้องทำตามอำเภอใจของผม ถ้าคุณไม่เห็นด้วย ผมพูดได้คำเดียว ผมเสียใจ เราเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้ว ผมขอสารภาพ ยังไม่เข้าใจคุณพลุดีพอ ผมขอทบทวนสักนิด ผมมาที่นี่ทำไม เพื่ออะไร คุณจะพาผมไปไหน ผมขอให้คุณช่วยเหลือ หรือว่าคุณขอให้ผมช่วยเหลือคุณพลุ ผมช่วยคุณ และคุณช่วยผม อย่างนี้ยุติธรรมไหม พร้อมๆกันเลยหรือ ผมว่าควรจะเป็นอย่างนั้น เจออะไรขวางหน้าเป็นฟันดะ เพราะเป็นศัตรูร่วมกัน มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกคุณพลุ อะไร หุ้นส่วนโรงเลื่อยพ่อของผมหายไป ไม่มีหลักฐานอยู่ในมือเลย พ่อผมถูกโกง ผมตั้งใจจะมาสางเรื่องหุ้นส่วนด้วย ตอนนี้ผมหาตัวหุ้นส่วนของพ่อไม่พบ ใครล่ะ เสี่ยโต้ง อ๋อ นายเอกราชพิพัฒน์ภูพันธ์ คุณพลุรู้จักหรือ ไอ้หมอนี่แหละตัวการใหญ่ทำลายป่า ผมกำลังหาตัวมันเหมือนกัน เจอเมื่อไหร่เป็นโดนไอ้นี่แน่ เสือเพลิงฟ้า ตบที่ปืนขนาด.275 ซึ่งเขาพิชิตไอ้โง่นกับไอ้โหนมายกยก ต้องให้ผมได้หุ้นส่วนคืนก่อนนะ แหมถ้าคุณไม่บอก วิทย์จะสายทีเดียวนะ ผมจะจัดการกับมันอยู่แล้ว ตอนนี้ให้คนติดตาม รออยู่ ยังไม่ส่งข่าวมาเลย ดีแล้ว ขอให้ผมเรียกหุ้นส่วนคืนได้ก่อน เงินเป็นหลานนะ คุณน่าจะใจเย็นเอาปืนจ่อสมองมัน แล้วถามเอาความจริง ถ้ามันยักท่าเอาลูกตะกัวฝังหัวกะโหลกมันเลย แล้วจะไปยังไง ไหวเป็นธุระของผม รอให้ตำรวจกลับไปเสียก่อนค่อยคิดกัน คุณพลุจะเอารถไอ้โง่นหรือ คิดว่าอย่างนั้นแหละ แถวนี้ไม่ค่อยจะมีรถเสียด้วย ยืมมันฉายแค่ถึงถนนใหญ่เท่านั้นแหละ คนในไร่อาจจะเห็นเรา ไม่สำคัญหรอก นอนเอาแรงเสียก่อนดีกว่า หลับกันคนละตื่นแล้วค่อยย่องไปดู ผมจะจัดการเอง คุณคอยดักขึ้นรถนอกเขตไร่กันละกัน คุณง่วงก็นอนเสียสิ ผมจะอยู่ยามเอง ไม่ต้องห่วงหรอก รับรอง ตำรวจที่นี่ไม่ตามมาที่นี่แน่ นอนคนละงีบเถอะ ผมว่าอย่าประมาทเลย ยังไงยังไงเขาต้องค้นหาเราแน่ ปะเหมาะเคาะหลายเดินมาพบเรากำลังหลับ จะแก้ไขอะไรไม่ทัน ตามใจ ผมถูกลมเย็นเป่าชักจะง่วง เสือเพลิงฝาเอนกายลงนอน ใช้สองมือหนุนศีรษะตรงโคนไม้ใหญ่ และหลับไปในเวลาไม่ถึง5 นาที ปฏิวัตินั่งเอาหลังพิงต้นไม้ ดึงบุหรี่ออกมาสูบแก้รำคาญ บุหรี่หมดไปมวนหนึ่ง พิงศีรษะกับต้นไม้เกือบจะหลับ หูได้ยินเสียงไม้แห้งลั่นกรอบ ทำให้สะดุ้ง หันไปมองเห็นชายสองคน ถือปืนเดินย่องๆอยู่ไม่ไกลนัก เขารีบสะกิดเสือเพลิงฝา กระซิบบอก มันมากันแล้ว สองคนแน่ รู้แล้ว คุณนอนลงสิ เสือเพลิงฝากระซิบตอบ นั่น มาอีกสอง มีปืนครบทุกคน สงสัยจะเป็นตำรวจ นอนลง ซุกตัวอยู่ในพุ่มไม้นี่แหละ รับรองมันหาไม่เจอ อย่าตื่นตูม ปฏิวัติทำตาม หมอบล่างลงแนบผืน ยกศีรษะขึ้นอย่างระมัดระวัง เอ๊ะ ดูเหมือนจะได้กลิ่นบุหรี่นะพี่จา คนที่เดินนำหน้าหลองบอก แล้วกวาดสายตามองมาทางสองเสี่ยว เฮ้ยนั่นไอ้สองคนนั่นมันสูบบุหรี่นี่หว่า คนที่เป็นพี่จาหลองขึ้น พร้อมกับชี้ไปทางพรรคพวกที่เดินตามหลังมา แต่เสือเพลิงฝากับปฏิวัติสะดุ้ง ทำท่าจะเพ่น ทว่า รีบวางศีรษะให้ต่ำลง และถอนหายใจยาว เมื่อจ่าคนนั้น ชี้พวกเดียวกัน อย่างนั้นมันคงไม่มาทางนี้หรอก เปิดไปหลังเขาแล้วเข้าไปรวมอยู่กับพวกทหารป่าแล้วล่ะ เรากลับกันดีกว่าพี่จา เดี๋ยวเจอพวกป่าจะซวยเสียเปล่าๆตำรวจคนเดิมว่า แถวนี้ไม่มีทหารป่าหรอก ใครบอกพี่จา ทุกคนแถวนี้พูดกันทั้งนั้น มีแต่พวกป่าจอมปลอม ขโมยวัวขโมยควายชาวบ้านทั้งเพ จะไปต่อไปอีกหรือ คนที่เดินตามหลังมาทันถามขึ้นอย่างเบื่อๆกลับดีกว่า ไปบอกผู้กองว่าไม่พบร่องรอยเลย ถามใครไม่มีใครเห็น จะไปตามใครที่ไหน อีกคนว่า เอากลับก็กลับ แต่เดินขึ้นไปดูบนเนินก่อนไม่ดีหรือ อาจจะขึ้นไปซ่อนอยู่แถวๆนั้น กระจายกันขนสิโบย เดินเป็นกลุ่มเหมือนตามควายอย่างนี้จะพบหมาที่ไหน สี่คนกระจายกันออกเป็นแถวหน้ากระดาน และเดินตรงมาทางสองเสี่ยวซึ่งซ่อนตัวอยู่ มันมาทางนี้กันแล้วจะทำยังไง ปฏิวัติกระซิบถาม เสือเพลิงฟ้า หันมองทางเบื้องหลัง คล้ายจะดูทางหนีทีไล่ แต่แล้วกลับบอกว่า หนีไม่หนีมีผลเท่านั้น อยู่มันตรงนี้แหละ ขยับใบไม้ให้คลุมตัวหน่อย ถ้าหมดท่าจริงๆ ตำรวจก็ตำรวจเถอะวะ เมียนให้เรียบ แล้วโกยข้ามเขาไปห้วยพุง ถึงจะรอด โอเคนะ จบตอนที่ 24 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ